สวัสดีครับผม ขณะนี้ ท่านกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัว กับผม เอ เค เอ เมามาโม สเตตัส กินมาม่า บุรุษที่มีไฟอันแรงกล้า ปรารถนาไขว่คว้าอิสรภาพอิสรภาพทางการเงินนะครับผม <laughs> มีลิ้นพันนิดหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ย ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับผมอาจจะหนาวทั้งอาทิตย์เลยนะครับ ก็ สำหรับรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมก็ take care เพื่อนๆนะครับที่ ได้เข้ามาชมคลิปนะครับดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับผม เรา ดูแลสุขภาพการเงินแล้ว เราก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของเราด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับผม เราไม่ได้มาคุยหุ้นตัวใดนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาดูภาพรวมของ SET นะครับผม ตอนนี้นะครับผมวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด เดือนสองนะครับผม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เดือนกุมภาเดือนแห่งความรักนะครับผมแต่ว่าวันจันทร์นี้ ดูจะไม่สดใสสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับผม SET ร่วงลงมาอยู่ที่ สิบแปดจุดแปดแปด เลยนะครับผมตอนนี้ยืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดสามสอง นะครับ ภาพที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่นี้เป็นภาพ time frame หกสิบนาทีนะครับผมของ SET นะครับ คือเมื่อเช้า ผมได้ยินข่าว ระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ที่เขาเหมือนจะมี สงครามกัน แต่ข่าวที่ผมได้รับมานะครับ ก็คือ รัสเซียยูเครนเนี่ย จะมีการเจรจาเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่านั่นก็คือ ถ้าเกิดมีการเจรจาเนี่ย รัสเซียจะไม่บุกยูเครนนะ นี่นี่คือหัวข้อของการเจรจานะครับผม ผมเลยมองว่าเฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้น ตลาดหุ้น ต้องบวกแน่เลยวันนี้เออ นะ อ่า SET Index ไทยเนี่ย ต้องบวกแน่ๆเออ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าอ่าทำไมวันนี้ถึงได้ลบมาอ่าถึง สิบแปดจุดแปดแปด นะครับผม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะอ่าเนื้อหาที่เขาอ่าเข้าไปเจรจาเนี่ย อ่า อาจจะมัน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 อาจจะแบบ คุยกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าเนื้อหาที่ที่เข้าไปคุยกันมันก็ต้องมีคนได้ประโยชน์คนเสียประโยชน์จริงไหมอ่า ตลาดก็เลยมองว่าเอ้ยต่อให้มีการเจรจาในวันนี้ต่อให้อ่า รัสเซียจะไม่บุกยูเครนในวันนี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับผม แล้วก็อาจจะเกิดสงครามกันอยู่ดีในวันข้างหน้าหรือเปล่านะครับตลาดมันก็เลยร่วงอันนี้ก็ก็อ่า ก็ยังคงต้องวิเคราะห์กันต่อไปนะครับผม แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผมก็มีมีมีอ่า นักวิเคราะห์ อ่าหลายคนที่เขามองว่า อ่าถ้าสมมุติว่ารัสเซียบุกยูเครนเนี่ย อ่า รัสเซียรัสเซียเนี่ยอาจจะเสีย มากกว่าได้หรือเปล่า นะ รัสเซียเขาอาจจะแบบสร้างความตึงเครียดเนี่ยทำให้ยูเครนเนี่ย อ่า ยอมรับกับในสิ่งที่รัสเซียเขาต้องการหรือเปล่าเออ เขาอาจจะแบบทำให้มันตึงเครียดอยู่อย่างเงี้ย จนกว่ารัสเซียจะได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือเปล่า อ่าโดยการที่ มีคนหนึ่งได้มีคนเสียอ่ามีคนเสียมีคนได้แน่นอนนะครับผม เออนะ ตลาดก็เลยกังวลหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมผมดูคร่าวๆเนี่ย มันน่าจะออกอ่า มามาในทางบวกมากกว่าในทางลบเพราะว่าอ่ะ ถ้าสมมติมีการเจรจาอ่ะแน่นอน รัสเซียจะไม่บุกยูเครนไง อืมเนี่ยณปัจจุบันน่ะเออ แต่ตลาดเขาก็ ติดลบนะครับวันนี้ <laughs> นะไอเราก็ต้องอ่ามองให้มันรอบด้านนะครับผม หรือ เขาอาจจะกังวลเรื่องโควิดหรือเปล่าอืม เพราะว่าวันนี้นะครับผม อ่ามีผู้ป่วยขึ้นมาเอ่อเพิ่มขึ้นเป็นอ่า หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบสาม คน นี่ก็เฉียดเฉียด สองหมื่น แล้วนะครับ อืม แต่ผู้หายป่วยก็เยอะนะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ นะครับผม ที่ มีนัยสำคัญก็คือมีผู้เสียชีวิตนะ แค่สามสิบสองคน นะครับ อืม เอาล่ะ มันก็มองได้หลายมุมเนาะ หนึ่งอ่ะ มันติดง่าย ติดง่ายจริงๆ แต่สอง มันก็หายไว คนที่อายุเยอะแล้วยังไม่ได้ฉีดวัคซีน อันนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งผมมองว่า มันก็อาจจะมีน้อยแล้ว เพราะว่า ทุกวันนี้เข็มสองเนี่ย น่า น่าจะเยอะมากแล้วนะครับผม บางคน อ่า ตอนนี้ก็บูสต์เข็มสามไปเรียบร้อยแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ตลาด เกิดความกังวลนะครับผม <coughs> นะ สำหรับเรื่องโควิด เรา มาดูต้นตอกันดีกว่านะครับผม ที่ทำให้ตลาดร่วงในวันนี้นะครับผม อ่า เรามาดูที่ปริมาณการซื้อขายนะครับ ในวันนี้นะครับผม อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสอง สองห้าหกห้า เนี่ย สถาบันครับ พี่กองเรา เนี่ย <laughs> สาเหตุเลย พี่แกขายไป สามพันหกร้อยห้าสิบห้า ล้าน นะครับผม อืม ขายไปน่ะ นะครับผม ในขณะเดียวกันบัญชีหลักทรัพย์นะครับผมก็ซื้อไป อ่า แปดร้อย กว่าล้านนะครับผม แล้วก็พี่หลังนะครับผม อ่า ซื้อไป หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านนะครับผม แล้วก็นักลงทุนรายย่อย อ่า เมาเราก็ ซื้อไป หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน แต่ก็คงต้านทานแรงขายของ อ่า สถาบันไม่ได้นะครับผม พี่กองเรานะ เออ อะไรทำให้ อ่า พี่กองเราเนี่ย ขายขนาดนั้น นะครับผม หรือว่า เขาอาจจะมองว่า อ่า ในช่วงเร็วๆนี้ อ่า ถ้าเงินบาทมันเกิดการอ่อนตัวขึ้นมานะครับ อ่า พี่หลังเขาอาจจะ take profit หรือเปล่า อ่า เพราะว่า อ่า มีส่วนหนึ่งที่เข้ามาเพราะว่า อ่า ค่าเงินบาทของเราเนี่ยมันแข็งตัวนะครับผม แข็งโป๊กเลย เขาอาจจะมองว่าเฮ้ย มันอาจจะอ่อนตัวหรือเปล่า เขาก็เลยชิง take profit เลย นะครับ สถาบันนะ ชิง อ่า take profit ก่อน หน้าพี่หลังเลยนะครับผม แบบนี้หรือเปล่า นะ แต่แบบ เมาอย่างเรานะครับผมก็ได้แต่ ติดตามข่าว วิเคราะห์แล้วก็ดูสถานการณ์นะครับผม อ่า โอ้โห สถาบันแบบขายโหดมาก <laughs> พี่กองขายโหดอ่ะวันเนี้ย เออ นะครับนะครับ อืม ที่ผมพูดมาทั้งหมดนะครับ ผมก็ อ่า เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะปัจจุบันนะครับผม ที่ล้วนแล้วมี อ่า ผลกระทบต่อความกังวลของตลาด ทั้งสิ้นนะครับผม นะ ข่าวพวกนี้เรา เราควรที่จะ อ่า ติดตามนะครับผม ทุกวันเลย ว่า อ่า แล้วก็มา มา มานั่งวิเคราะห์นะครับผม ว่า ตลาดเนี่ย พรุ่งนี้จะมีทิศทาง มีแนวโน้ม ไปในทางไหนนะครับผม ในขณะเดียวกันที่เราตามข่าวอยู่เนี่ย เรายังมอง เรายังมอง เอ่อ เอ่อ ผิดพลาดเลยนะครับผม เมื่อเช้าเนี่ย ผมยังมองว่าตลาดจะบวกเลย นะ อันนี้คือพูดตรงๆเลย เพราะว่าผมเห็น อ่า รัสเซียเนี่ยเข้าร่วมเจรจานะครับผม กับยูเครนเนี่ย นะ ก็คือ ในการเจรจาเนี่ยในเงื่อนไขอ่ะ ระหว่างที่เจรจารัสเซียจะไม่บุกยูเครน ผมมองว่ายังไงมันก็บวก มันต้องบวกสิ เออ มันต้องบวก <laughs> แต่แล้วมันก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับ นะ เพราะฉะนั้นการวางแผนในการเทรดแต่ละวันนี่สำคัญมากๆเลยนะผม เราต้องมองวันต่อวัน มองเป็นอาทิตย์ มองเป็นเดือน มองเป็นไตรมาส สำคัญมากๆนะครับผม สำคัญมากๆ นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถ ยืนอยู่ได้นะครับผม ใน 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 ตลาดหุ้นไปนานๆนะครับผม นะ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับผมที่ มีข้อมูลเชิงลึกนะครับผม มีดีเทลที่เยอะกว่านี้ก็สามารถเข้ามาแชร์นะครับ แชร์ความคิดนะครับผม แชร์ ประสบการณ์นะครับผมได้นะครับใน ข้างล่างคอมเมนต์นะครับผม เพื่ออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกๆคนนะครับผมที่ได้เข้ามาฟังนะครับผม นะ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้น ไปด้วยกันนานๆนะครับผม อืม จะได้ร่วมไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินด้วยกันนะครับผม นะ <laughs> โอเค เดี๋ยว เราไป ต่อกันที่กราฟกันเลยนะครับผม นะ ขณะนี้นะครับผมเราอยู่ที่ time frame หกสิบ นาทีนะครับผมของ SET นะ อืม ผมมองเห็นรันเวย์ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยขยับกันอีกทีหนึ่งตีไปก่อน <coughs> ตอนนี้ก็เหมือนเหมือนผมกำลังเจ็บๆคอนะครับผม นะ เอ่ออากาศก็หนาวมากนะครับผมช่วงนี้น่าจะหนาวทั้งอาทิตย์นะครับผม เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมจะได้มีแรงขึ้นมาอ่าเทรดกันทุกๆวันนะครับผมในวันทำการนะ อันนี้คืออ่า รันเวย์นะครับผมที่ที่ผมเห็นใน time frame หกสิบนาทีนะ เป็นมุมอ่าใกล้ๆ อ่า ใกล้ๆแคบๆนะครับผมมองกันแบบสั้นๆนะอืม นะครับผม จะเห็นได้ว่าเขาก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับผมสำหรับ SET นะครับ แนวรับนะครับผมผมใช้เส้น อี เอ็ม เอ นะครับผมเป็นแนวรับ ก็คือ เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ต่อมาเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย คือ จะเห็นได้ว่า มันเป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญอยู่นะครับผมอ่ะอย่างวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนะอ่า อ่า วันนี้ SET ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดสามสอง นะครับผม <coughs> อ่าเดี๋ยวผม อ่าอยู่เข้ามาใกล้ๆแล้วขอเลื่อน ให้มันไอ้นั่นหน่อย เส้น อี เอ็ม เอ ก็อยู่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดสองหก นะครับผม นะก็เป็นบริเวณใกล้เคียงถือว่าเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนี่ย สามารถใช้เป็นแนวรับที่มีนัยสำคัญได้นะครับผม อืม มีมีย่อลงมาแล้วก็สามารถรับได้นะครับผม ต่อไปเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย อ่ะซูมเข้ามาอีกหน่อย นะ <coughs> เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แนวรับถัดไปถ้าสมมุติว่าพรุ่งนี้ เขาล่วงอีก นะ ซึ่งดูจาก indicator ใน time frame หกสิบ นาทีไม่สวยเลย นะ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย หักหัวจะตัดเส้น Signal Line จมน้ำลงไปแล้ว อาร์ เอส ไอ นะครับผม ก็หักหัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นะ เพราะฉะนั้นเรายังคงมองแนว รับต่อไปอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย เจ็ดสิบหก นะครับ คร่าวๆบริเวณนี้ บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับผม นะ อ่า โอเค เราถอยออกไป นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาตี อ่า เส้นฟีโบดู นะครับ หาแนวรับแนวต้าน เดี๋ยวต้องปรับรายละเอียดมันนิดหน่อยนะครับผม ข้างล่างนี่ก็จะเป็น หนึ่งห้าหกสามจุด เก้าหนึ่ง โอเค แล้วข้างบนก็จะเป็น หนึ่งห้าเจ็ดแปดจุด หนึ่งแปด จุด ห้าสาม อ่ะ เส้นฟิโบนะครับผม ให้แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง อ่ะดูตรงเมาส์ผมนะครับผม อืม มาตรงกันกับเนี่ย โอ้ บริเวณที่เขาย่อลงมานะครับผม คราวที่แล้ว ประจวบเหมาะกับบริเวณนี้เส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ก็ support นะครับผม นะ อันนี้ก็ถือว่ามีนัยสำคัญอีกบริเวณหนึ่งนะครับผม ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง จุดศูนย์สี่ นะครับผม เอาล่ะ เรามองกรอบ อ่า กว้างๆนะครับผม แนวรับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหกจุดศูนย์สี่ นะครับผม แนวต้านก็คงเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย สิบแปดจุดห้าสาม นะครับผม เส้นอาจจะเยอะไปหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเอาฟิโบออก อ่า กรอบก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นะ ก็เห็นกรอบแล้ว ก็บริเวณนี้นะครับผม อืม เอ่อ ก็ภาวนานะครับผม ภาวนาว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่จุดสองหก เนี่ย จะเอาอยู่นะครับผม นะ แล้วก็มามองกรอบแคบๆนะครับผม บริเวณนี้นะ อ่า ถ้าเขาไม่หลุดนะครับผม ก็จะอยู่บริเวณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบใหญ่ อ่า อันนี้ก็จะเป็นกรอบเล็กนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในใน time frame หกสิบ นาที นะ แล้วก็ดูกัน อ่า ใกล้ๆนะครับผม ดูกันละเอียดละเอียดหน่อยนะครับผม โอเค นี่ก็อ่า อ่า เป็นการวิเคราะห์ อ่า SET นะครับผม อ่า ใน time frame หกสิบ นาทีนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่า จะมีประโยชน์ อ่า กับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผม อ่า สุดท้ายแล้วนะครับผมก็อ่าขอวิงวอนเหมือนเดิมนะครับอ่าเพื่อนๆนะครับที่ได้เข้ามาดูนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ อ่าเพื่อที่ได้อ่า มีมีแรงมีกำลังใจนะครับผมอ่ามาพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่อย่างนี้เป็นประจำนะครับ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับอ่าสุดท้ายสุดท้ายบ่อยแล้วนะ <laughs> สุดท้ายนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการลงทุนด้วยนะครับผม อ่า เราหมั่นดูแลสุขภาพการเงินฉันใดฮะสุขภาพการเงินเราก็ดีฉันนั้นสุขภาพร่างกายก็เช่นกันนะครับผมก็หมั่นดูแลนะครับผมจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับอืมสุดท้ายแล้ววันนี้ผมก็ต้องจบเพียงแค่นี้จริงๆแล้วนะครับผม <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวีดัสสวัสดี ครับ